มาย่างปลาครับเพื่อนๆในวันหยุดเนาะ พอดีทีมงานมาหว่านแหนะครับผมก็เลยมาด้วย โอ้โหล่วงไปนู่นนะตัว โอ้โห สวัสดีครับผม
ได้ ยิน มันลงช่วงตรงนี้เลยนี่ ช่วงป่า
อาทิตย์ก่อนก็ได้ยินอยู่ก็เลยมา
อืม
มาดูเขาหว่านแหกันครับ
นี่เดือนหนึ่งได้ยินเสียงร้องบ่อยตัวอาจจะเป็นตัวอะไรก็ไม่ดู
ปลาอะไรปลาขาว
อืม
ปลาขาว
โอ้มีแต่น้ำ
เขากักดางหว่านแหกันนะครับเนี่ย <laughs> เพิ่งจะหว่านเนาะ เพราะว่ามีปลาใหญ่อยู่
โอ้ย
เจ๊กโยนให้
ไอ้โดนเอาแหให้มันดู
เจ๊กโยนให้เตะกูนี่เนาะ
โอ้ยจะไปโยนให้หนีกูอีดอก
แหนี่โอนดูเซียนแหเอ็นเอาแล้วดู
ได้เผาเลย
สวาบ แตกเต็มผืน
เออมันต้องงั้นไหม
ดูของเซียนต้อ
อันนี้ใส่แหไม่ทันยืดเนาะมัน
ขาเดียวเมื่อกี้นี่ได้หลายตัวขึ้นนี่แหละ
แหมันไหวนานพูดเนาะ มันแตกมันแตกมันไม่เหยียดบนน่ะ แต่มันกระตุก
เอาเซียนต้อ สวาบ เต็มผืน
มันบมันบดึงเนื้อ
สั่นเมื่อแล้วมันได้ถอนพี่น้องเลย มาดูเขาหว่านแหกัน ทางนู้นก็สาวขึ้นแล้ว
ลองว่าตาใหญ่เนี่ย ร้อนเหมือนน่ะอยากลงน้ำ
ยังไม่ได้ถอนได้แต่เช้าพี่น้อง แหเอ็นใส่เสาเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ใส่เสาต่อเสาเท่าไหร่เสา
ไม่รู้กันสื่อไทย
มาดูกันครับ
ต่อเองอ่ะดีอ่ะ
อ่ามีดิ้นนะ
มีปลา
มีไหม
มีปลา
อ่าอ่าอ่ามีครับ
ปลาหนาด่าง
โอเค อ่าก็พอได้ลุ้นอยู่นะนี่ ถ้าใครเคย ลงแหแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ การลงดางคือเราจะเอาตะข่ายไปกั้นฝั่งนี้ ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ขนไม้ขึ้นแล้วก็หว่านกัน ชมไปเรื่อยๆครับ ทางทีมงานว่า ชานี้ ดินเต็มเลยครับปลา ดูกันวิธีของชาวบ้านนะหาอยู่หากิน ปลาอะไรพี่
ข้างลายดิอืม
ขางลาย โอ้ หากินยากปลาข้างลาย ตัวใหญ่ๆเลย ใช่เปล่าเนาะ
อืม
ไข่เต็มท้องเลยเดี๋ยว
โอ้โห นี่ก็เป็นวิถีของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวพวกตกสวยที่ว่าเลย
ลงแห โอ้โห จับปลาใส่เขาก่อน ไม่
แล้วพวกโลกสวยหาว่าเองทำลายระบบนิเวศอีกเนาะหาปลากินหาไข่
<laughs> หาอยู่หากิน ปลาข้างลายครับนี่
เออ
ต้มอร่อยมากเลยนี่
วายเห็นก็แล้ว
โอ้เยอะเลยแยะเลย นี่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป หว่านแหก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนวันนี้นี่เขาเรียกปลาขยงนะนี่ ปลาขยงคล้ายๆปลากด โอ้ ปลาอะไร ปลาปลาขมเมา บางคนอาจจะไม่รู้จักบ้านผมเรียกปลาขมเมา หรือปลาแก้วก็ได้
ปลาแก้ว ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ไข่เต็มท้องเลย ตัว
ผลงานครับ
เว้ย
สามชา เตรียมแล้วฟาบลงไป
เอาไปเป็นเรื่องเรื่องเรียนเนาะ
จอมแทบฉีกพี่น้องเอ้ย สาวขึ้นมาแล้วทางนู้นก็สาวแล้ว ทางนี้ก็ยังงมอยู่นะครับนี่ ลุ้นกัน
หน่อยไว้แล้วไป ไป นานมีไม้มาอีกงามไส้
<laughs>
เฮ้ย ลุกดีว่า
โอ้
นี่เด็ก
โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ทางนู้นโอ้ขาวโพลนอยู่แล้วทางนู้น เดี๋ยวไปดูไปตรงนี้
คันเลยอ่ะ
ไปดูปลาดุก
เท่าปลาดุกนี่ดิ
กระทิงพอตอนนั้นปุ๊บนะมันชอบหมุนซ้ายหมุนขวาเลยเนาะ
เหลืองอ้อยเลย นี่ปลาหมอ
ก็หมอ
นี่คือปลาดุกนาของแท้ใช่ไหมนี่มันเหลืองครับแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ มันวิ่งผ่านดงขมิ้นมา
<laughs> แล้วก็ยังมีปลาขาวด้วยครับ ชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ
ตะวันจากทางฝั่งลาวลงขวานะ
สวบเข้าไป จอมแทบฉีก เดี๋ยวลุ้นกันครับหมานไหม
เคยทันมันนี่วานกุ๊บ
เอา ไม่เหลือแล้วถมหวานที่กี่ดีลงอะไรเลย กบไปเลยที่กี่นี่
ตัวใหญ่เลย
นั่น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 หางน้ำ
นี่ก็เป็นทีมงานจากบ้านดอนแต้วนะครับ หาอยู่หากินกันไป สาวขึ้นมาแล้ว ตรงนู้นก็ลงอีกผืนนึงแล้วครับ
หมายเนาะที่กินปลาหรอ
มีไหม
โอ้มี มีแต่หมาย
เออไม่มี
ชมต่อไปครับ นี่ก็เป็นปลานะครับที่ผมจะเอามาย่างวันนี้ ตามสัญญา มีเหล็กปิ้งมาด้วย สำหรับไฟก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวรอไฟเป็นถ่านนิดนึงเนาะ เราได้เอาปลาชุดนี้ย่างนะครับนู่นทีมงานก็ยังลงอยู่นะครับ กำลัง เขาเรียก จอบปลาผุด รอปลาผุดขึ้นนะครับเขาก็จะหว่าน ทีมงานนะครับ ส่วนหน้าที่ผมก็ ย่างปลา มาย่างปลาครับเพื่อนๆในวันหยุดเนาะ พอดีทีมงานมาหว่านแหนะครับผมก็เลยมาด้วย โอ้โหล่วงไปนู่นนะตัว โอ้โห นี่หอยเชอรี่ หมกสดๆข้างคลองเลยครับนุ่นกับปลาเผา มากินหอยเชอรี่ดีกว่า น้ำจิ้มนะครับ ในวันหยุดวันนี้อืมมากินหอยเชอรี่นะครับ มาเพื่อนๆปลาเผากัน ก็ น้ำจิ้มน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวเรารอกินปลาเผากันครับผม สุกแล้วนะครับปลาเผาผม มากินปลาเผากัน <laughs> เผาก่อนกินก่อนเลยนะครับ เนื้อขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ น้ำจิ้มนู่นทีมงานยังอยู่ในน้ำอยู่นะครับ แต่เรามากินปลาเผาดีกว่า ปลาสดๆเลยนะครับเนี่ย จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเจียวไป ชมเขาหว่านแหไปเรื่อยๆครับ สำหรับเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับคลิป ลงแหหว่านปลา ปลาหมอช่างเหยียบ แต่บ้านผมเรียกปลากระปับ ปลาขยงนะครับเนี่ยคล้ายๆปลากดแต่ไม่ใช่ปลากดนะครับ แกงใส่หน่อไม้อร่อยมากครับเนี่ย เพราะเนื้อเขาจะคล้ายปลากดนะครับ คนหวานก็หวานไป คนกินก็กินรอไปก่อน โอ้มีไข่ด้วย เดี๋ยวรอไปสรุปผลงาน ตอนเย็นนะครับว่าทีมงานเขาจะได้ปลาเยอะไหม ไข่ปลาไข่ปลาขยง มีความมันมาก มากินปลากันดูตัวนี้สิไข่ไหม บังหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห นี่ โอ้โห ปลานกเขา มีไข่ด้วยครับเหลืองๆเลย โอ้โห ไม่ได้ตักมาทั้งยวงตักมาขึ้นมา นี่ไข่ปลา เจอน้ำจิ้มหน่อย อืม อร่อยมากครับ อืม ดูเนื้อ ทีมงานก็ยังขมักเขม้นนะครับในการ งมปลาอยู่ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ การหว่านแหของผมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่เนาะก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับ